ไอ้แน็กอีแน็กบ้านกูยังสร้างไว้สัตว์อีแน็ก
ผมมาถอดไอ้ชิ้นส่วนตามบ้านอ่ะไปแปะบ้านผม
เอากูตบเลย บ้านอีแน็กมึงวางไว้
ลุงไปถ่ายรายการมาเพิ่งเสร็จเหรอ
ลูกพ่อ
เอ้ย
ว้าย
ผมถามหน่อยนี่บ้านอะไรวะเนี่ย คนที่นี่นะฮะที่มีบุญคุณกับผมคือประโยชน์นะครับผมส่วนพี่มดดำเนี่ยเหมือนพ่อผมแล้วกันเหมือนพ่อผมแล้วกัน
พ่อกูเป็นกระเทย
คุยแหลก
จำได้
ดึกชิบหายไปแดกข้าวกัน ดึกชิบหายเนี่ยผมบอกอยู่เนี่ยว่ารายการที่ไหนเขาถ่ายกันตอนเนี้ยผมถามหน่อยว่าคนที่ทำรายการอ่ะมันเคยเกรงใจนักแสดงหรืออะไรบ้างไหมคุณมาเวลาเนี้ยเที่ยงคืนอ่ะมันเคยนึกถึงจิตใจนักแสดงที่แบบทำงานหรืออะไรหรือเปล่า
บ้านกูใครจะเข้ามาก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
นี่
แล้วมึงก็ต้องมาคุยแหลกแดกดึกกันตอนดึกเนี่ยนะ รายการนั้น
ใช่รายการบ้าอะไรเนี่ย